สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน วันนี้วันที่ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา ยี่สิบแปดนาที จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ วันนี้ เป็นวันที่หนึ่ง ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสในการ ขึ้นมาที่บ้านมณีพฤกษ์ นะคะ ตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมวิวสวยๆท้องฟ้าสดใสนะคะเนี่ยมี บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ จะเป็นชนเผ่านะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะสวยงามมากเลยนะคะโอ้โห ฟินไหมคะ เนี่ยมีภูเขา หมู่บ้านเขาจะอยู่สลับซับซ้อนกันนะคะ เป็นหลั่นๆกันไปสูงต่ำ แล้วแต่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินจะพาไปชมต้นไม้สวยงามมากเลยนะคะเขาเรียกว่า ต้นพญาเสือโคร่งนะคะจะเหมือน ซากุระนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ยายจินจะพาไปชมนะคะ การเป็นอยู่ของเขาก็จะแบบบ้านๆเรียบๆนะคะ ต้นไม้สวยงามมากเลยนะคะสวยงามไหมคะโอ้ ฟินๆนะคะ เพิ่งจะเปล่งบานเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะโอ้สีชมพู สดใสอ่อนหวานนะคะ นะคะ ชมดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาดูเป็นแนวๆไปนะคะ รอบๆนะคะบรรยาบรรยากาศ เย็นๆนะคะตอนนี้อุณหภูมิสิบ สิบหกองศาเซลเซียสนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เด็กๆเขาจะออกมาวิ่ง บางคนแก่จะมาผิงแดดกันนะคะเพราะว่ามันหนาวนะคะเย็นๆหนาวๆสำหรับคนแก่เขาก็จะหนาวนะคะ เนี่ยมีเสียงไก่เอิกๆด้วยนะคะ สดใสนะคะท้องฟ้าสดใสนะคะ ยายจินก็พามา มีโอกาสได้ขึ้นมาก็เลยลองทำคลิปดูนะคะ ว่าจะประมาณไหน เด็กๆบ้านเขาจะอยู่ สูงต่ำสูงต่ำเป็นหลั่นเขานะคะเป็นไหล่เขา สวยงามมากเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆเข้ามาอ่ะเดี๋ยวจินจะซูมให้ดูนะคะสวยงามนะคะ บ้านเขานะคะ ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อืม เดี๋ยวยายจินจะเดินดูนะคะ พากันชมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ก็ฝึกทำไปนะคะ ว่ามันสวยงามได้บรรยากาศขนาดไหนนะคะ เออ เด็กๆเขาก็มาเที่ยวกันนะคะ สวยงามดีนะคะ เด็กน้อยไม่ใส่รองเท้านะคะ เขาจะชิน เนี่ยเด็กๆเขาจะเดินมานะคะ น่ารักมากค่ะ รองเท้าก็ไม่ใส่ เขาเก่งเรื่องขึ้นเขาลงเขานะคะ เด็กๆเนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะเดินลง นี่นี่ ตึ๊ดๆเลยนะคะ โอ้ สวยมากเลย เด็กเขาเดินลงไปข้างล่างนะคะ น้องเขาเดินลงนะคะ นี่นี่วิ่งไปตึ๊ดๆเลยถ่ายเขาดู เป็นเขานะคะ เด็กเดินลงไป เก่งมากเลย รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะ ผู้คนก็จะขวักไขว่นะคะ เดินมาชมเหมือนเรานี่แหละค่ะ วันนี้ยายจินก็จะทำคลิปให้ดูนะคะ คลิป ที่ว่า เออ มันก็ฟินฟินบ้านๆนะคะ เป็นอะไรที่สดใสนะคะ ก็แปลกตาแปลกใจไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนซาซากุระนะคะ เป็น เขาเรียกว่าต้นพญาเสือโคร่งนะคะ โอ้ย มี มีสุนัขวิ่งมา มุมโน้นนะคะ มัน ไม่แห้ว
มาคนเดียว
จ้ะ
อย่างนี้
อืม คลิปนี้เราก็ทำถ่ายทำให้ดูง่ายๆนะคะ เรียบๆนะคะ เพราะว่าต้นไม้สวยงามก็เลยเออจะถ่ายให้ดูนะคะ อ่า ชมไปนะคะ กำลังจะเดินไปนะคะ ไปดูบ้านเขานะคะ เขาทำกันยังไงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวยายจินจะตั้งหลัก ตั้งหลัก บ้านเขานะคะ เขาจะอยู่กันง่ายๆนะคะ อันนี้กองฟืนเขายายจินจะถ่ายกกองฟืนเขาเตรียมฟืนไว้ บางทีก็ก็ผิงไฟนะคะ ก่อไฟมันหนาวๆเขาใช้ฟืนนี่ผิงไฟก่อไฟผิงนะคะ ไก่ เขาก็เลี้ยงไก่ด้วยนะคะ นี่มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ต้นซากุระ พญาเสือโคร่งนะคะ จะเปล่งบานตอน มกรากุมภามีนานี่แหละค่ะ สวยงามนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันนะคะ มันก็เป็นมุมเล็กๆนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจินก็จะทำพาดูสักสิบนาทีก่อนนะคะ วันนี้หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ก็ได้รับความเพลิดเพลินไปกับเรานะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งท้ายด้วยต้นไม้นะคะ สวยๆนะคะ